เรื่องของห้องครัวนะครับห้องครัวเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยใน คอนโดมิเนียมเนี่ยครัวเนี่ยมันก็จะไม่ใช่ครัวที่เป็นเตาแก๊สอยู่แล้วเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้แก๊สนะครับเราก็จะใช้เป็นเตาที่เป็น induction เตาแม่เหล็กไฟฟ้า เตาขดลวดความร้อนหรือว่าเตาเซรามิกของเราเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยถ้าเขามีการจัด layout ของตัวครัวโดยเตาไปตรงกับซิงค์อ่างล้างจานหรือว่าอยู่ชิดกันมากเนี่ยอันนี้เนี่ยก็ถือว่าส่งผลเสียน้อยไม่เหมือนกับบ้านถ้าบ้านเนี่ยเรียกว่าส่งผลเสียเยอะคราวนี้ถ้าเป็นคอนโดทำอย่างไรเราก็ทำการเชื่อมแค่นั้นเองครับวิธีการแก้คืออาจจะหาตัวของที่เป็นไม้หรือว่าจะเป็นที่ใส่เครื่องปรุงต่างๆไปวางกั้นกลาง นะระหว่างตัวเตากับตัวซิงค์อ่างล้างจานแค่นั้นใช้ได้แล้วหรือใครที่ไม่มีพื้นที่จริงๆไม่มีพื้นที่จริงๆนะครับก็อาจจะเลือกพรมที่มีสีเขียวสักผืนนึงไปวางไว้ในพื้นที่ห้องครัวนะครับอันเท่านี้ก็สามารถที่จะแก้ฮวงจุ้ยได้แหละนะครับแบบง่ายๆนะอันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ไขแบบง่ายๆในการเชื่อมสัมพันธ์น้ำไม้และไฟทำให้ลดปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งในเรื่องของ การใช้ชีวิตอยู่ในคอนโดมิเนียมอันนี้ก็สามารถที่จะแก้ไขได้นะครับเรื่องของครัวเนื่องจากไม่มีการระบายเรื่องของกลิ่นต่างๆเวลาที่เราใช้งานอันนี้ก็สามารถที่จะปรับแก้ได้ง่ายซึ่งผมเชื่อว่าใครที่มีครัวที่เป็น built-in ในคอนโดมิเนียมเนี่ยเขาติดตั้งกัน ทุกๆห้องอยู่แล้วนั่นคือเครื่องดูดควันนั่นเองนะครับเครื่องดูดควันนั่นเองถ้าเราไม่สามารถที่จะกั้นแบ่งพื้นที่โซนห้องครัวหรือว่าพื้นที่รับแขกหรือห้องนอนเราได้นะครับก็ติดเครื่องดูดควัน ที่มีแรงดูดสูงหน่อยมีแรงดูดสูงหน่อยเวลาที่เราทำอาหารเนี่ยก็ให้เครื่องดูดควันเนี่ยรับภาระในเรื่องของกลิ่นต่างๆไปเท่านี้ก็เป็นการแก้ไขเรื่องของฮวงจุ้ยห้องครัวสำหรับคอนโดมิเนียมได้แล้วส่วนจุดไหนที่ไปดูแล้วอย่างเช่นตู้เย็น เราก็แทนด้วยธาตุน้ำถูกไหมถ้ามันอยู่ใกล้ตัวเตาไฟมากเกินไปก็แก้ด้วยธาตุไม้นะอาจจะมีของที่ไปวางไว้ใกล้ๆตู้หรือว่าบนหลังตู้ก็ได้ที่ทำจากไม้ที่ใส่เครื่องปรุงต่างๆเล็กๆน้อยๆแค่นี้ก็สามารถที่จะปรับแก้ได้ละเพราะว่าเราปรับเปลี่ยนไม่ค่อยได้นะครับยกเว้นบางโครงการที่เราสามารถที่จะรีโนเวทได้แล้วก็เคลื่อนย้ายจุดในการติดตั้งไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นแบบนี้นะครับถ้าเคลื่อนย้ายเปลี่ยนจุดได้อันนี้แต่ต้องดูเรื่องของฮวงจุ้ยก่อนนะถ้าปรับเปลี่ยนได้ก็ปรับเปลี่ยนนะย้ายตำแหน่งแต่ถ้าย้ายไม่ได้ก็สามารถที่จะ ใช้ธาตุไม้ในการแก้ไขแบบนี้ได้เลยนะครับแต่สำหรับผมง่ายๆนะคือพรม สีเขียวเขียวอ่อนเขียวแก่ก็ได้วางสักผืนหนึ่งอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ละ